เอาละครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะ ไป รับงานเทปูนกันนะครับผม มีเถ้าแก่โทรมาบอกว่าให้ไปเทปูนนะครับที่หน้างานหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราขับรถปูนไปที่เหมืองกันนะครับผมเพื่อที่จะเอาปูนกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องขับรถไปที่เหมืองก่อนนะครับ เดี๋ยวซ้ายครับทุกคน โอ้โหขึ้นฟุตบาทครับไปกันแล้วผม ตีด่วนไปเมืองเลยครับ เดี๋ยวขวาตรงนี้ใช่ไหม โอเคครับผมน่าจะตรงไปครับเหมืองอยู่ข้างหน้านะครับผม โอ้โหรถตู้ปาดหน้าครับ ดันครับดัน โอ้รถตู้แรงกว่าทุกคน โอ้รถตู้ ดูตูดครับดูตูดรถตู้ครับ โอ้ชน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 ใจเย็นใจเย็น ให้มันจอดอยู่นะทุกคน นี่ครับผมถึงแล้วนะครับผมเหมืองอยู่ขวามือครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเอาปูนกันแล้วผม โอ้โหหลุดโค้งครับ ถึงแล้ว นี่เถ้าแก่บอกมาเลยเข้ามาเลยมาเอาปูนได้เลยครับ นี่ครับผมปูนอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปนะครับผม นี่ครับอยู่ตู้ในสุดนะครับ ไอ้ข้างๆนั้นจะเป็นยางมะตอยนะครับผมเอาไว้เทถนนนะครับ โอเคครับผมขับเข้าไปเลยครับ นี่ครับผมกดเทลงมาแล้วครับเติมปูนครับผม เอาปูนใส่รถก่อนครับ รอก่อนนะครับผมรอปูนเต็มแป๊บนึงนะครับ มาดูกันว่าเราจะโดนค่าปูนกี่บาทนะครับผม เราจะเสียเงินค่าปูนกี่บาท เรียบร้อยครับผมเต็มแล้วครับ โอ้โห 17,500 นะครับผมค่าปูนนะครับ1 คันรถนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราขับไปที่หน้างานกันเลยครับผม ครับเดี๋ยวเลี้ยวขวานะครับผม หน้างานอยู่เมืองแรกนะครับ หน้างานที่เราจะต้องไปเทกันนะครับผม ไปแล้วผมด่วนครับปูนด่วนมาแล้ว ปูนซิ่งครับผม รถปูนโบใหญ่ครับผม โบใหญ่ครับ ไปแล้วผมมุ่งหน้าเข้าเมืองครับ โอ้ยรถคันขาวใจเย็นโอ้เกือบ ซิ่งมาแล้วผมจังหวะนี้ โทรตามแล้วผมโดนโทรเร่งแล้วนะครับผมมาส่งช้านะครับ คนงานโทรตามนะครับผมเดี๋ยวปูนไม่แห้งครับเดี๋ยวปูนแห้งไม่ทันนะครับ โอเคครับนี่ครับ พื้นที่ที่เราจะเทกันนะครับผม เดี๋ยวเราถอยหลังเข้าไปเลยนะครับ เดินหน้าใหม่ก่อน นี่ครับผม นี่ครับถอยหลังลงมาแบบนี้เลยนะครับ โอเคเรากดเทปูนได้เลยครับผม นี่ปูนลงมาแล้วทุกคน โอ้โหโดนล้อเลอะปูนมาเลยครับตอนนี้ เลอะยางรถอะไรหมดแล้วครับ นี่เทก่อนครับ ปูนมันกำลังไหลเต็มกรอบนะครับผม กำลังไหลเต็มพื้นที่นะครับ ลุยมากเลยครับผมรถปูนคันนี้สายลุยครับ เหยียบหมดแล้วครับผมปูนเปิน โอ้ตรงนั้นไม่ถึงนี่ถอยโอ้ ถอยลงบ่อปูนแล้วผมจังหวะนี้ โอ้ยเสร็จแล้ว โอ้แป๊บเดียวนะครับผม โอ้ปูนนี่ก็ยังเทไม่หยุดนะครับผมแป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะครับ โอ้รวดเร็วทันใจมากครับผม ปูนแห้งแล้วทุกคนแป๊บเดียว นี่ครับผมถอยรถขึ้นไปเหยียบได้เลยนะครับผม นี่แห้งแล้วครับแข็งแล้วด้วยครับผม โอ้แป๊บเดียวครับ รวดเร็วทันใจครับ อ๋อมืดแล้วนี่ว่าเปิดไฟครับทุกคนกลางคืนแล้ว เปิดไฟหน้าก่อน โอเคเสร็จแล้วผม เรียบร้อย ได้มา 19,000 บาทนะครับ โอ้โหเป็นอะไรเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับผม เทปูนเสร็จแล้วก็เป็นบ้านได้บ้านเป็นหลังเลยนะครับผมดูครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ถ้าใครชอบเกมนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ